เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 14 กันยาที่ผ่านมาแล้วนี้เองครับ ผมต้องไปช่วยงานที่สาขาต่างจังหวัด ในจังหวัดระยองครับ เนื่องจากพนักงานขาด ก็ต้องเวียนกันไปตามสาขาต่างๆ คนละ 7 วันครับ ผมเป็นชุดที่ 3 ที่ไปช่วยงานของทางบริษัท โดยที่บริษัทได้เช่าห้องไว้ให้ในตัวเมืองระยอง เป็นโรงแรมที่มี 3 ตึกครับ ผมอยู่ตึกที่ 3 บนชั้นที่ 6 ซึ่งห้องพักของผมเป็นห้องแรกที่ติดกับลิฟต์เลย พอเช็คอินเข้าห้องพัก มันก็เป็นห้องเตียงคู่ครับ แต่ว่าผมพักคนเดียว ก็เลยเลือกนอนเตียงด้านในที่ติดกับระเบียงหลังห้องครับ ตอนแรกที่เข้าห้องมา ผมก็สังเกตเห็นว่ามันมีเส้นผมผู้หญิงร่วงอยู่ในห้อง ตอนนั้นยังไม่ได้เอะใจอะไรครับ คิดว่าแม่บ้านอาจจะทำความสะอาดไม่หมด พอวันที่ 2 หลังจากกลับมาจากทำงาน ผมก็เจอเส้นผมร่วงอยู่ที่พื้นห้องเหมือนเดิม ทั้งๆที่แม่บ้านก็มาทำความสะอาดทุกวัน เจอแบบนั้นอยู่ 3 วันครับ แต่ผมเองยังคงคิดว่าเป็นเส้นผมของแม่บ้าน หรือว่าทำความสะอาดไม่หมดอยู่ดีครับ และในคืนที่ 3 นั่นเอง ผมเพลียมาก เนื่องจากนอนหลับๆตื่นๆมา 2 คืนแล้ว คืนนี้ผมจึงรีบเข้านอนตั้งแต่ 3 ทุ่มครับ แต่ผมก็ยังคงหลับๆตื่นๆเหมือนเดิม คอยกดดูเวลาจากมือถือตลอด จนถึง 6 โมงเช้า ผมก็ตื่นขึ้นมาเองครับ แต่ตอนนั้นยังไม่ได้ลุกจากเตียงนะครับ เนื่องจากผมรอเวลาที่ผมตั้งปลุกไว้ตอน 6 โมงครึ่งครับ ผมก็นอนต่ออยู่อย่างนั้น แต่ไม่ได้หลับนะครับ แค่แบบว่าหลับตานอนอยู่เฉยๆ แล้วอยู่ๆ ผมก็ได้ยินเสียงไขกุญแจประตูห้อง และประตูก็ปิดดังกึบ ผมลืมตาขึ้นมา คิดว่าคงเป็นห้องฝั่งตรงข้าม ตอนนั้นฟ้าเริ่มสว่างแล้วครับ แต่ผมยังคงนอนหลับตารอเวลานาฬิกาปลุกอยู่ แล้วผมก็ได้ยินเสียงคนเดินครับ ตามมาด้วยเสียงวางของลงบนเคาน์เตอร์ ย้ำนะครับว่า ตอนนั้นผมไม่ได้หลับ ไม่ได้ฝันไปแน่นอนครับ ผมเริ่มเอะใจแล้วว่า เสียงนี้มันดังอยู่ในห้องของเรานี่หว่า ชั่วอึดใจเดียวเท่านั้น ผมก็รู้สึกเหมือนมีใครขึ้นมาบนเตียง แล้วก็นอนลงข้างๆ เตียงมันยุบตัวลงแบบรู้สึกได้เลยครับ แล้วก็ยังดึงผ้าห่มขึ้นมาห่มซะด้วย ซึ่งผ้าห่มนั้นผมถีบออกไปตั้งแต่ช่วงตี 4แล้ว ผมตัดสินใจลืมตาขึ้นครับ มองไปบนเพดานห้อง แต่ว่าตอนนั้นลุกไม่ได้ ขยับตัวไม่ได้เลย ผมคิดว่าผมคงโดนเข้าแล้ว พอผมหลับตาลง ก็รู้สึกเหมือนมีผมผู้หญิง แบบที่เพิ่งสระผมมาครับ ยังเปียกๆอยู่เลย แปะลงที่ใบหน้าผม แล้วก็ลูดปรื๊ดจากขวาไปซ้าย ได้กลิ่นแชมพูแบบชัดเจนเลยครับ ผมมั่นใจว่าตอนนั้นโดนเข้าแล้วจริงๆ ผมเลยเริ่มสวดมนต์ครับ สวดรัวทุกบท เท่าที่จะนึกออกได้ในตอนนั้นเลยครับ แต่ผมก็กลับถูกมือปริศนามาปิดปากไว้ไม่ให้สวดต่อ คือแบบปิดทั้งปากทั้งจมูกอะครับ จนผมเริ่มจะหายใจไม่ออก อึดอัดมากๆ ขยับตัวก็ไม่ได้ ตอนนั้นรู้สึกกลัวมากๆแล้วครับ พอผมเริ่มตั้งสติได้ ก็นึกขึ้นได้ว่า เคยได้ยินว่าถ้าเจอแบบเนี้ย ให้แผ่เมตตาให้เขา ผมจึงเริ่มแผ่เมตตาในใจครับ พอแผ่เมตตาจบ ผมถึงสามารถลุกขึ้นนั่งได้ครับ วันนั้นเองผมก็เลยโทรไปเล่าเรื่องนี้ให้พ่อฟัง พ่อก็เลยบอกว่า ให้จุดธูปขอขมา บอกเขาซะว่าเรามาทำงานที่นี่มาขอพักด้วย ตอนเย็นขากลับวันนั้น ผมจึงแวะซื้อธูปน้ำแดง1ขวดมาไหว้ขอขมาครับ แล้วก็บอกไปอีกด้วยว่า ถ้ากลับไปแล้วจะทำสังฆทานให้ คืนนั้นผมนอนด้วยความหวาดระแวงครับ แบบว่ามันไม่ได้กลัว แต่มันระแวงว่าเราจะเจออะไรแบบไหนอีกหรือเปล่า ก็หลับๆตื่นๆเหมือนเดิมอะครับ พอถึงเวลาช่วงเที่ยงคืนได้ ผมก็ต้องตื่นขึ้นมาอีก เพราะได้ยินเสียงเหมือนใครกำลังเคาะที่กำแพงห้องฝั่งหัวนอนครับ เคาะแบบตึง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 เลย ไล่เคาะไปทั้งแนวกำแพงห้อง ผมหงุดหงิดมาก คิดว่าข้างนอกเขาเล่นเอะอะอะไรกัน แต่พอคิดไปคิดมา คิดดูดีๆแล้ว ผมนี่ถึงกับกระโดดลงจากเตียงเลยครับ พอนึกขึ้นได้ว่ากำแพงฝั่งหัวนอนผมนั้น มันติดกับลิฟต์ครับ แล้วใครมันจะเข้าไปเคาะได้ โอ้โห จากตอนนั้นเอง นอนไม่หลับทั้งคืนเลยครับ ก็นั่งเล่นมือถือไป นั่งฟังเสียงเคาะไป แต่หลังจากคืนนั้น เหตุการณ์มันก็เริ่มดีขึ้นครับ ไม่เจออะไรเพิ่มเติมอีก แม้กระทั่งเส้นผมที่ร่วงอยู่ภายในห้อง เพราะว่าทุกๆวันที่เหลือก่อนนอน ผมจะจุดธูปและเปลี่ยนน้ำแดงให้เป็นประจำ เขาคงจะได้รับแล้วละมั้ง และรับรู้ว่าผมมาดีครับ มาแค่มาทำงานจริงๆ ขอบคุณครับ